ร่วมทำมาหากินโดย สบู่วิพาดา วิตามินซีและอ ี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แม่ทั้งหลายสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แม่ซุมมาเลยซุมเข้ามาซุมเข้ามามาแล้วคุณผู้ชมค่ะที่เห็นอยู่นี้นะคะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการผู้หญิงทำมาหากิน สวัสดีคุณผู้ชมอย่างเป็นทางการสวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ค่ะ สวัสดีค่ะ และนี่คือกลุ่มแม่บ้านทำร่มผ้าขาวม้า จากกุชินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ น่ารักมากเลย อันนี้ร่มทุกคนทำเองใช่ไหมคะแม่จ๋า ทำเองเลยพี่ไฮายดูสิน่ารัก
เป็นผ้าขาวม้าน่ารักมาก
เริ่มต้นไม้ไปมายังไงทำไมถึงทำจ้ะแม่
ตอนแรกเลยก็คือเข้าเรียนที่กศนกศนมีการสอนเย็บด้วยจักรปักด้วยมือสอนอาชีพค่ะ แล้วทีนี้ก็ให้ทำงานส่งคุณครูอะค่ะ ก็เลยออกแบบเป็นทำเป็นร่มผ้าค่ะ
ผ้าขาวม้า
ค่ะ
แต่เมื่อกี้มีการแสดงด้วยเนาะ
ค่ะ
เขาเรียกฟ้อนอะไรคะแม่จ๋า
ฟ้อนเซิงค่ะ
ฟ้อน
เซิง
ค่ะ
สอนหน่อยได้ไหมคะไอ้เซิงเมื่อกี้ได้ค่ะ คุณแม่หยม
อ่ะแม่หยมแม่หยมมา
แม่หยมมาสอนฟ้อนเซิงหน่อย
อันนี้เราจะรำในเทศกาลเซิงนะคะของชาวอีสานนะคะ
โอเค
สนุกนะแม่คนอีสานนี่เป็นคนสนุก
คนสนุก
อะไรก็ม่วนไปหมดเลยอ่ะมันดูดีนะแม่เนาะ
สอนรำไปแล้วคุณแม่คะสอนทำร่มด้วยสิ
ได้ค่ะ
งั้นยกมาเด็กๆค่ะยกมา นี่ สวยไหมสวยไหม
สวยมากเลย
จริงๆผ้าขาวม้าเป็นอันที่พวกเราทออยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
จริงๆคนที่กาฬสินธุ์ทำอะไรบ้างนะ
มีผ้าแพรวาแล้วก็
ผ้าลายขิด
แล้วผ้าขาวม้า
ผ้าขาวม้า
ค่ะ
ที่คนในพื้นบ้านเราทำกันอยู่แล้วเป็นอาชีพ
ใช่ค่ะกลุ่มแม่บ้านทอกันอยู่แล้ว
เราจะทำยังไงให้มูลค่าของผ้าเหล่านั้นเนี่ยเพิ่มมากขึ้นเราก็เลยจัดมาทำเป็นร่มซะเลย
ใช่ค่ะ
เป็นร่มผ้าขาวม้าอุปกรณ์มีอะไรบ้างคะ
อุปกรณ์มีอันดับแรกเลยเราก็ต้องมีผ้าขาวม้านะคะแล้วก็มีร่ม
เอามาเย็บให้เป็นแบบนี้นะคะ
ผ้าขาวม้ามาตัดแล้วก็มาเย็บ
นี่ไงคุณแม่
เป็นรูปแบบ
หุ้มลงไปเลยเหรอ
ค่ะแล้วทีนี้ก็เอามาเย็บห่อหุ้ม ตัวร่มนี่เลยค่ะตรงนี้เลยค่ะ และทีนี้เราก็
จากร่มธรรมดาธรรมดาอันหนึ่งราคาแค่ไม่กี่สิบแต่เรา
แล้วก็มาเย็บติดตรงนี้
เดี๋ยวเราต้องมาเย็บติดนะคะ
ค่ะ เย็บติดตรงนี้ค่ะติด แล้วก็จะใช้เข็มสอยมือค่ะสอยมือ
ก็คือผ้าครอบข้างบนข้างล่างก็เป็น
ร่ม
ผ้าร่ม
ค่ะ
ปกติกันฝนได้
กันฝนกันแดดเขาเรียกว่าร่ม UV
ร่ม UV ใช่
ค่ะร่ม UV
ใช่
ค่ะแล้วก็สายติดแล้วก็เก็บปลายมันให้มัน
แล้วอย่างนี้เราเพิ่มมูลค่าได้ประมาณเท่าไหร่อะคะ
นั่นเราขายร่มผ้าขาวม้าที่150คือราคาต้นทุนก็อยู่ประมาณ 70 บาทค่ะต้นทุนอันนี้ 30 บาทผ้าขาวม้าผืนหนึ่งก็ 35 บาท
ไหนจะค่าเรียวค่าแรงไหมแม่ก็ครึ่งหนึ่ง
หลังขดหลังแข็ง
แต่ละลายราคาเท่ากันไหมคะ
ไม่ค่ะร่มแพรวาจะอีกราคาหนึ่ง
เพราะว่าอันนี้เป็นแพรวา
ใช่ค่ะเพราะว่ามันเป็นผ้าพิมพ์
คุณแม่คะ
ก็จะอีกราคา
คุณแม่จะทำแบบให้มันใหญ่กว่านี้ได้ไหมร่มอ่ะ
ได้ค่ะเราทำอยู่ที่ 24 นิ้ว ถ้าคุณลูกค้าสั่งเราก็จะทำส่งคือเราไม่ทำเก็บไว้ค่ะ
จ้ะ
อ๋อ
แม่คุณแม่ถ้าเกิดพวกหนูน่ะไหลเปียกอะแม่ไหลเปียก
เอาไว้กันแดด
ค่ะไว้กันแดดสวยงามค่ะ
ร่มสวยงาม
แต่จะเกิดว่าทำไม่ค่อยจะทันแล้วนะตอนนี้ อ๋อคุณแม่มีส่ง
ออเดอร์แน่
ออเดอร์แน่
ส่งไปไหน
เรามีส่งไปที่อีสานเราส่งไปทั่ว แล้วก็ที่ลงปักใต้เราก็ส่งไปที่สงขลาแล้วก็ที่ภูเก็ตค่ะ
ต่างประเทศ
ต่างประเทศด้วยไหมคะ
ญี่ปุ่นก็ส่งไปค่ะ
แล้วค่าแรงได้กันยังไงอะคะในกลุ่ม
ค่าแรงเย็บใส่เฉยๆนี่คันละ5 บาทค่ะ
อ๋อเป็นคัน
เอาเย็บเนี่ยนะ
ค่ะ
เย็บประกอบ
ไม่ค่ะที่ประกอบใส่ตรงนี้
เย็บประกอบ
เฉยๆ
อ๋อแม่เย็บประกอบแต่ละมุมแต่ละมุม
คันละ
ค่ะ
ตัวละ5 บาท
ค่ะ
วันหนึ่งเย็บได้
คันละ5 บาท
คนหนึ่งประมาณกี่คัน
ตอนนี้มันเป็นอาชีพเสริมมากกว่าค่ะมันไม่ใช่
อาชีพหลัก
อ้าวแล้วทุกท่านอาชีพหลักคืออะไรอะคะ
ก็มีทำนาแล้วก็กรีดยางค่ะ
โอ้ยคุณผู้ชมยิ่งอยากอุดหนุนเลยอะอยากอุดหนุนน่ะ
อายุมากสุดที่เราทำกันเนี่ยเท่าไหร่คะ
ในสมาชิก
ในสมาชิกกลุ่มเรามี 60 70 ก็มีค่ะคุณยาย
ยังเย็บไหวอยู่นะ
ค่ะยังเย็บได้ค่ะ
ส่งกำลังใจไปให้ทุกท่านนะคะบอกว่าทำต่อไปงานอดิเรกอันนี้มันสร้างความสุขและอีกอย่างมันสร้างงานสวยๆแบบนี้ให้กับพวกเราคุณผู้ชมค่ะถ้าคุณผู้ชมสนใจเราขึ้นเบอร์แล้วนะคะเบอร์ของกลุ่มคุณผู้ชมสนใจก็สามารถติดต่อกับกลุ่มแล้วก็ไม่ว่าคุณผู้ชมไม่ใช่แค่ร่มอย่างเดียวงานอื่นก็ทำด้วย
ใช่ค่ะเย็บด้วยจากปาก
มีเป้นะคะมี
ค่ะ
อันนี้อะไรพวงมาลัย
นี่พวงมาลัยกรผ้าขาวม้าค่ะ
นี่ไม่ต้องไปใช้ถุงพลาสติก
นี่เป็นตะกร้า
เป็นตะกร้า
ถือกับ
เท่าไหร่คะแม่
ไทยค่ะ เราส่งที่ 30 บาทค่ะ
ก็ไม่เป็นราคาขายส่งนะคุณผู้ชมไปรับได้อุดหนุนกัน
ทำแมสด้วยนะ
กำลังจะถามบอกว่าช่วงนี้เนี่ยช่วงนี้ปลีกเวลาไปทำหน้ากากไหมคะ
มีค่ะ
ไหนอะไหน
เฮ้ยมีตัวอย่างมาเหรอ
อ๋อ
น่ารักอันเท่าไหร่คะหนูซื้อ
อันเท่านี้
สามารถที่จะสอดใส่ไอแผ่นกันเชื้อเนี่ยได้
นี่ไงได้พิสูจน์ได้คุณผู้ชมค่ะเป็นกำลังใจให้บรรดาแม่ๆด้วยนะคะทำไปร้องหมอลำไปมีความสุขงานออกมาสวยๆงามๆในช่วงนี้เป็นช่วงที่เราต้องการเยียวยากันเองมากที่สุดเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะเยียวยากันได้ต้องอุดหนุนฝีมืองานของชุมชนให้มากที่สุดนี่แหละเป็นการเยียวยาช่วยกันวันนี้เป็นกำลังใจให้ทุกท่านขอบคุณนะคะที่เป็นเกียรติให้กับรายการผู้หญิงทำมาหากินวันนี้เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ลาคุณผู้ชมด้วยเพลงนี้เลยเชิญจ้า
เชิญจ้าดนตรี
โอ้ใจส่งไปทุกวัน เติมแรงสู้งานช่วยไอ้นั้นเดินลุยต่อไป ว่างานโทรหานัดสบตาเวลาเหงาใจเนิ่นนานเท่าใดจำได้ไหมที่เฮาคบกัน
และอันนี้ใคร
อันนี้น่าจะเป็นตั๊ก
อันนี้ใคร
นี่จะเป็นเขา
อันนี้หนู
เอ๊ะแต่ปากเจ๊น่าจะกว้างกว่านี้
อยากบอกทุกคนเชื่อไหมคะว่าผลงานที่เห็นอยู่นี้คือผลงานของน้องๆที่มีความบกพร่องทางการได้ยิน จากโรงเรียนเศรษฐเสถียรค่ะขอต้อนรับพี่ดีเจอ้อยครูปอยน้องกวางและน้องช้างค่ะคนไหนน้องกวางอ่ะ
น้องกวาง
อันนี้
น้องช้าง
น้องช้างนี่คนนี้ค่ะคนไหนน้องดีเจอ้อย
อะไรประมาณนี้โอ้ยสวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีทุกท่าน
สวัสดีค่ะก็จริงๆวันนี้เป็นตัวแทนของโรงเรียนเศรษฐเสถียรในพระราชูปถัมภ์นะคะพี่หนุ่มคือจริงๆแล้วเป็นคนที่จัดรายการวิทยุมาค่อนชีวิต แล้วก็คิดมาตลอดว่าเอ้ยเราทำงานอยู่กับเสียงแล้วก็คิดเสมอว่าถ้าเกิดเรามีโอกาสเราอยากช่วยคนที่เขาไม่ได้ยินเสียงแล้วปรากฏว่าพอไปที่เศรษฐเสถียรเนี่ยเพิ่งรู้ว่าเศรษฐเสถียรก็มีโครงการชื่อผ้าห่มยักษ์ ซึ่งผ้าห่มยักษ์ก็คือให้น้องๆเนี่ยใช้ศิลปะของตัวเองคือวาดรูปอย่างที่พวกพี่ๆเห็นเนี่ยแหละค่ะบางทีเรารู้สึกว่าเอ๊ะความที่เป็นโลกเงียบเขาจะมีความสุขกับอะไรนะแต่จริงๆแล้วศิลปะก็เยียวยาหัวใจเขามากเหมือนกันเขาก็เลยมีความสุขกับการสร้างสรรค์งานศิลปะออกมาและพอโรงเรียนเห็นผลงานของน้องๆเสร็จปั๊บเขาก็เอามาทำเป็นผ้า นะคะซึ่งผ้าลายที่เห็นอยู่เนี่ยคือผ้าฝีมือของน้องๆทั้งนั้นซึ่งครูปอยจะเป็นคนที่ดูแลโครงการนี้อยู่
แล้วคำว่าผ้าห่มยักษ์มันหมายถึงอะไรคะ
คือจริงๆแล้วผ้าห่มยักษ์ฟังดูเหมือนก็ต้องแบบว่าเป็นยักษ์คือผืนใหญ่มากแต่จริงๆแล้วคำว่ายักษ์คือเขาอยากจะให้เขารู้ถึงพลังของตัวเองว่าเขาสามารถทำได้ๆก็มีเหมือนกันนะพี่ตั๊กนะก็มีผืนใหญ่ด้วย
ผืนใหญ่มาก ชื่อโครงการ
ใช่ค่ะเพราะอย่างนี้ค่ะอันนี้ก็เป็น60 เซนคูณ60 เซน
กี่ไซส์นี่อันนี้ผืนใหญ่
อันนี้ผืนใหญ่นี่คือแบบว่าถ้าเกิดว่าใครไปทะเลแล้วแบบพันอย่างเงี้ยพันคอได้เลย
โอ้โหเหมือนแอร์เมสเลย
ใช่ค่ะ
จะบอกเขาว่าสวยมากต้องทำไงครับ
ครูปลอยค่ะ
สวยมากสวยอย่างนี้ก็ได้ค่ะ
กวางช้าง
สวย
อุ้ยสวยแล้วก็มากสิ
มาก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 
สวยที่แม่สวยไหมสวยมากเลยอ่ะ
พอเขาทำเสร็จปั๊บก็คือจำหน่ายขายเลยคราวนี้พอขายปั๊บหนึ่งเนี่ยก็อย่างครูปอยก็จะบอกว่าเอ๊ะผลงานของการที่เอาไปขายเนี่ยแล้วน้องๆได้เงินมาแล้วน้องจะไปทำอะไรต่อให้น้องๆเป็นคนตอบ ค่ะ
ได้เงินมาแล้วทำอะไรจ๊ะ ช้างบอกว่าจะใช้เรียนหนังสือต่อไปค่ะเก็บเป็นทุนการศึกษาค่ะแล้วก็เอาไปให้คุณพ่อคุณแม่นะคะอนาคตหนูอยากเรียนมหาวิทยาลัยค่ะ
สุดยอด
กวางลูกกวางถ้าขายได้หนูมีรายได้นะคะหนูก็จะใช้ไว้เรียนหนังสือค่ะ แล้วก็เอาไปให้คุณพ่อคุณแม่เหมือนกันค่ะ แล้วก็ให้คุณย่าที่สำคัญหนูรักคุณย่ามากค่ะหนูจะให้ที่บ้านนะคะแล้วหนูก็จะเก็บไว้เรียนต่อมหาวิทยาลัยเหมือนกันค่ะเป็นหนูฝันว่าจะมีอนาคตเรียนปริญญาตรีค่ะ
ก็เลยรู้สึกว่าถ้าบังเอิญว่าวันนี้มีโอกาสได้มาคือทางเศรษฐเสถียรเองเนี่ยก็เลยขอให้มาเป็นคนที่สื่อสารให้เพราะไหนๆเราก็ทำงานสื่อสารมาตลอดแล้วแต่ได้เลยนะคะว่าอยากจะอุดหนุนในแบบไหนหรือแม้กระทั่งบางคนนะคะบอกว่าถ้าไม่ได้อุดหนุนอยากส่งกำลังใจไปเนี่ยก็เข้าไปได้เลยเขาจะเป็น add ไลน์ค่ะพี่หนุ่มคือ add ไลน์ YAK ยักษ์เนี่ยแหละค่ะ YAK 1818ก็จะสามารถเข้าไปแล้วก็ส่งกำลังใจให้กับน้องๆได้
หรือจะสั่งเป็นกรณีพิเศษอย่างเงี้ยอย่างที่น้องๆวาดรูปให้เราอ่ะน่าสนใจมากเลยอ่ะ
ทราบข่าวมาว่าเด็กๆมีพรสวรรค์มากเลยใช่ไหมคะเกี่ยวกับเรื่องของการวาดรูปใช่ไหม
ใช่ค่ะเด็กๆชอบวาดรูป
กระชี้เด็กกระชี้แต่ละคน
ช้างช้างช้าง อันไหนพี่ตั๊กอันไหน
พี่ตั๊กคนไหนคะ
พี่สุ
มีสิ่งหนึ่งที่มหัศจรรย์ใจมากเพราะอย่างที่บอกค่ะพอเราเป็นดีเจเป็นคนเปิดเพลงก็จะถามว่าแล้วเด็กๆเขาร้องเพลงกันได้ไหมคือถามคำถามที่ดูแบบว่าอันนี้มากเลยนะคะแต่คุณครูบอกว่าเขาร้องได้ เขาร้องได้ค่ะ
ร้องได้ค่ะ
วันนี้เขาจะร้องเพลงอะไรคะ
ในหลวงของแผ่นดินค่ะ
อ๋องั้นเชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
1 2 3ไปค่ะ มองเห็นพระเจ้าอยู่หัว ท่ามกลางคนมืดมัว เหมือนเห็นแสงทองส่อง ใจ ตื้นตันเพียงได้มอง พนมมือทั้งสอง ก้มลงกราบด้วยหัวใจ ค่ะ
ประมาณนี้ ซึ่งเป็นเพลงที่ไม่ได้ยินเสียงเลยนะคะ แต่รู้ว่ามันเป็นเพลงที่เพราะมาก เพราะเวลาที่เขาร้องเขาร้องด้วยสายตาด้วยค่ะใช่ค่ะเขาร้องด้วยสายตา แล้วก็เขายิ้มเขามีความสุขคือการร้องเพลงของน้องๆเขา
ใช่
ค่ะ
พี่ปอยคะสุอยากจะสื่อสารกับน้องๆคือมันมีความรู้สึกภูมิใจในตัวเขามาก อยากจะบอกเขาต้องบอกยังไงคะ
ก็อย่างนี้ก็ได้ค่ะ ชมเขาไปเลยนะคะว่า เก่งมาก อันนี้เป็นภาษามือนะคะเก่งมาก
โอเคค่ะ
พวกเราทำพร้อมกัน1 2 3
เก่งมาก
ช่องทางการซื้อคุณปอขาให้ซื้อได้ที่ไหน
ก็เข้าไปที่ add ไลน์ค่ะ อันนี้จะสะดวกสุดเพราะว่าทุกคนเรามีสมาร์ทโฟนอยู่แล้วนะคะ ก็ add ไลน์เข้าไปก่อนด้วยตัว at แล้วก็ YAK 1818 คือยักษ์1818 แค่มีตัว at ไว้ข้างหน้าเลย คราวนี้จะเลือกลายแบบไหนก็เลือกเลย ถ้าเป็นผืนเล็กๆนี่500 บาท
อันใหญ่
ถ้าเป็นผืนใหญ่จะเป็น 2,500 บาทนะคะ
ใหญ่นี่ใหญ่จริงๆนะ
ใช่ค่ะ
ได้เย็นเลย
แม่หนูชอบมาก
แล้วเวลาที่เราให้เป็นของขวัญให้กับใครก็ตามทีอะค่ะ มันจะเป็นของขวัญที่ได้มาจากการเป็นผู้ให้
เนาะ
ก็จะชื่นใจทั้งคนที่เป็นคนรับด้วยว่า อันนี้มาจากการสนับสนุนฝีมือของน้องๆที่เขาไม่ได้ยิน
ฝากไว้คุณผู้ชมค่ะ ถ้าคุณผู้ชมอยากเป็นส่วนหนึ่งของเศรษฐเสถียรและเป็นกำลังใจกับความภาคภูมิใจของน้องๆ คุณผู้ชมสามารถติดต่อได้ ซื้อได้ตาม LINE แอดที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอ และบอกให้คุณผู้ชมค่ะว่านี่เป็นการให้ของขวัญที่เต็มไปด้วยคุณค่า ไม่ใช่แค่คนที่ได้รับเท่านั้น เราเป็นคนที่ซื้อมาแล้วเรายังส่งต่อคุณค่านั้นถึงน้องๆอีกด้วย วันนี้ขอบคุณทุกท่านค่ะ
ขอบคุณค่ะยินดี
ขอบคุณดีเจพี่อ้อย
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณทุกคนค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ช่วงหน้าคุณผู้ชมค่ะนี่คือเรื่องราวดีๆ เรื่องราวที่เต็มไปด้วยคุณค่าของจิตใจนะคะ ช่วงหน้าเรามีอีกเรื่องรออยู่สักครู่เดียว
ครับ
หนูเล็กนั่งกับเราตรงนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะหนูเล็ก
สวัสดีจ้า หลายคนถามเอ๊ะใช่หนูเล็กกากาไหมคะ ตอนนี้หนูทำอะไรอยู่ลูก
ตอนนี้นะคะก็มีทำเพลงด้วยค่ะ แล้วก็ขายของออนไลน์
หนูเลือกยังไงหนูเลือกของยังไง ในการที่หนูจะขายเหมือนกับวันนี้ที่หนูมาพร้อมกับเซนเนี่ยหนูเลือกยังไงแล้วเซนเนี่ยหนูเลือก
ของที่หนูขายก็คือทุกอย่างคือต้องเป็นของที่ดี ก็คือเวลาเราขายอะไรให้ลูกค้าอย่างเช่นจะขายเสื้อผ้าขายตุ๊กตาหรือขายอะไรเงี้ยเราต้องดูว่าของชิ้นนั้นๆเป็นของที่ดี อย่างตัวที่หนูมาวันเนี้ยคือมันเป็นของที่หนูใช้กับตัวเองแล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยมันเป็นสิ่งที่เราอยากจะบอกต่อกับคนที่เขามีปัญหาเหมือนเรา
ปัญหาของหนูคืออะไร
คือแต่ก่อนหนูทำเราทำผมบ่อยมากอะค่ะ
ศิลปินนะลูก
ใช่เดี๋ยวเขามัดเดี๋ยวไปขึ้นคอนเสิร์ตไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ๆคือผมหนูเนี่ยร่วงเวลาเราสระเนี่ยหนูสางออกมาอย่างเงี้ยพี่ฮายแบบ
ติดมือเลยเหรอ
มันติดมือมาเยอะมากตอนแรกคิดว่าเฮ้ยมันเป็นอะไรแล้วมีอยู่วันหนึ่งหนูไปเปิด tv เห็นพี่พีเคค่ะเขากำลังพูดถึงเรื่องผลิตภัณฑ์ตัวนี้เลยตัวเซน hair
ตั้งแต่แต่งงานเดี๋ยวนี้ไม่มารายการแล้ว
ไม่ว่างไงไม่ว่าง
ทีนี้ก็เลยแบบลองดูว่าเฮ้ยพี่เขาใช้ก็เลยได้เห็นคลิปอีกคลิปหนึ่งก็คือคลิปของพี่หนึ่งที่เขาเป็นเจ้าของเพราะว่าพี่หนึ่งเขาทำเองใช้เองขายเองเลยค่ะ
เอาตัวเองทดลองก่อนเลย
ใช่จนเหมือนเราเห็นในคลิปเขาว่าความแตกต่างพี่หนึ่งใช้ประมาณสัก 2-3 เดือนเริ่มเห็นแล้วว่าผมพี่หนึ่งเริ่มขึ้นหนูก็เลยอ่ะลองก็ลองโทรไปสั่งเลยค่ะหนูสั่งค่ะหนูจ่ายเงินเลย
สั่งซื้อเลยเหรอลูก
ใช่ค่ะหนูแบบโทรไปแล้วก็แบบหนูอยากได้ตัวนี้มาลองใช้แล้วหนูลองใช้ประมาณสัก4 เดือนจากไอ้ไรผมตอนแรกตรงนี้หนูมันจะแบบมันจะขึ้นไปเป็นสามเหลี่ยมอย่างเงี้ยค่ะ
แน่ต้องเป็นแฉกนะ
ใช่ตอนแรกหนูคิดว่ามันจะมาถึงตรงนี้แล้วนะ
ถ้าไปขนาดนั้นหนูน่าจะแย่กว่าพี่หนึ่งนะลูกปัญหาหนูแย่กว่าพี่หนึ่งแน่นอนเป็นแมนจูมากเลย
ดูดิ
โอ้ยลูกผม
ใช่ขึ้นมาแล้วค่ะก็เลยแบบโอ้พอใช้ไปเราเลยรู้สึกว่าเนี่ยแหละเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีตัวหนึ่งตอนที่ระหว่างที่หนูใช้แล้วก่อนตอนโทรไปเนี่ยหนูก็ไปศึกษาเขาได้รับรางวัลมา
ใช่ค่ะ
เขาได้รับรางวัล Asia Best Product ซึ่งเป็นสาขา Beauty Award ค่ะซึ่งพอรางวัลการันตีเราก็หุยมันก็โอเคแล้วนะเราก็รู้สึกดีขึ้นแล้วแล้วก็เลยไปอ่านสารสกัดอีกเขาก็มีสารสกัดอยู่3ตัวนะคะก็มีอนาเกนคือใส่เต็มโดสมากตัวนี้นะคะกับสารสกัดอนาเกนเขาใส่ถึง 4% เลย
เต็มโดสเลย
ใช่ค่ะแล้วก็ยังมีไฮเคล่าแล้วก็มีคาเฟอีนด้วยซึ่ง3ตัวนี้ก็จะช่วยลดการหลุดร่วงนะคะแล้วก็ยังช่วยให้ผมชุ่มชื่นด้วยที่สำคัญนะคะไม่มีสีไม่มีกลิ่นไม่มีแอลกอฮอล์ด้วยนะคะ
อุ้ยแต่ข้างหน้านี่คืออะไรอะลูก
หนูมาทำอะไรคะ
หนูมา test อะไร
หนูจะสระผมโชว์ค่ะ
แล้วในถ้วยสองอันนี้คือ
อันนี้ก็คือเหมือนเป็นพวกแบบพวกสารตกค้างพวกสเปรย์เวลาเราทำสีผมเป็นมูสพี่ตั๊กลองใส่มาก็ได้พี่ตั๊กใส่
ตัวไหนก็ได้เหรอลูก
ใช่ค่ะใส่มาได้เลยค่ะพอใส่ลงไปใช่ไหมคะเหมือนเวลาเราสระผมเลยค่ะก็สระผมแล้วก็บีบตัวแชมพูของเซนตัวนี้เข้าไปนี่แล้วเราก็สระไปเลยนะคะแล้วเราก็
ล้างออก
เบาๆค่ะ
คือออกหมดเลยพี่ตั๊กดูดิ
เนี่ยถ้าเราสังเกตในน้ำนะคะพี่ๆคือมันหลุดมาง่ายมากเพราะฉะนั้นมันเวลา
ไม่ต้องขยี้อะไรมากมาย
ไม่ต้องขยี้เลยเวลาเราใช้แชมพูปกติบางทีแบบผมเรายังมันอยู่เลย
เนาะต้องแบบว่า
ต้องเกา
มันรู้สึกไม่ค่อยสะอาดนะเนาะ
ใช่
อันนี้เราจะรู้สึกถึงความสะอาด
แต่นี่ พอมันสระผมเราแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยผมฉันสะอาดอ่ะพอผมสะอาดแล้ว เราก็มีตัวนี้เลยเซน hair tonic ฉีด ตรงไหนของผมก็ได้ คืออย่าง
เข้าลงในหนังศีรษะ
ใช่ค่ะอย่างที่หนูนะอย่างหนูเล็กมีปัญหาตรงนี้ใช่ไหมพี่หนูก็จะฉีดลงบนนี้เลยคืออย่างตัวเนี้ยนะคะ ฉีดได้ตลอดเลยนะ ทั้งหลังสระผมหรือเวลาที่พี่ไฮทำผมเสร็จแล้วฉันว่างไม่มีอะไรทำได้พี่ไฮแบบว่างๆฉีดเล่นๆค่ะ ซึ่ง2ตัวนี้ถ้าใช้ควบคู่กันมันจะดีมาก เพราะฉะนั้นวันนี้หนูจัดโปรแบบแน่นมากค่ะ ปกติตัวนี้จะอยู่ที่ 2,590 บาท
ค่ะ
แต่ว่าวันนี้นะคะซื้อเซน hair tonic นะคะ2ขวดนะคะ ฟรีไปเลยแชมพูอีก2ขวดค่ะ
เหรอลูกเหรอ
ใช่ค่ะ
ได้สี่นะได้สี่
ได้สี่ค่ะ ซึ่งปกติไอ้4ขวดเนี้ยค่ะ 8,560 บาท แต่วันนี้หนูไม่ขายแล้ว พี่หนึ่งบอกไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ขายพี่หนึ่งให้แค่ 2,990 บาทค่ะ แล้วที่สำคัญให้แค่ 50 สายแรกเท่านั้น 02 นะคะ 263 5997 ค่ะ หรือว่าบางคนอยาก add ไลน์นะคะ ก็ add เลยนะคะที่ @WMTV นะคะ
เขาบอกว่ามีจำกัดสายหน่อยนะ
จำกัดสาย
ให้สายละเท่าไหร่3เซตเหรอลูก
ใช่ค่ะให้สายให้
3เซต
3เซตค่ะวันนี้ให้3เซต
อยู่ให้เยอะด้วยนะ
โปรแรงถือว่าแรงนะเนี่ยวันนี้งั้นย้ำโปรอีกทีลูกจ๋า
วันนี้นะคะซื้อ2นะคะแถม2ไปเลยนะคะกับเซน hair tonic แล้วก็แชมพูของเซนนะคะจากปกติราคาอยู่ที่ 8,560 บาท วันนี้เพียงแค่ 2,990 บาทค่ะ
ได้ไป4อย่าง4อย่าง4ชิ้นเลย
รีบโทรนะคะที่เบอร์ 02 263 5997 หรือว่า Line แอดมี @WMTV นะจ๊ะ
ใช่
คนละ3สายเนี่ย
1สายได้
คนละ3เซต
เนวจองสิทธิ์ให้พี่ด้วยสาย
ปกติตามมีขายแถวไหนทั่วไปหรือ
ปกติจะมีตามร้านขายยานะคะในร้าน Healthy Max นะคะแต่ว่าถ้าซื้อที่ร้านเนี่ยจะไม่ได้โปรนี้
ไม่ใช่ราคานี้
ไม่ใช่
ต้องซื้อตามราคาข้างกล่อง
ใช่ค่ะแต่ว่าถ้าอยากได้โปรต้องซื้อหรือว่าต้องโทรในรายการผู้หญิงทำมาหากินเท่านั้นค่ะ
ส่งฟรีทั่วประเทศด้วยนะจ๊ะ
แล้วเซนสำหรับหนูแบบนะคะเป็นคนหนึ่งที่ยอมรับต่อจากพี่ตั๊กพี่ตั๊กเป็นคนมาบอกเองว่าสระได้สะอาด
แล้วตอนนี้นะพี่ตั๊กสังเกตนะเมื่อก่อนนะเวลาท่อน้ำทิ้งอ่ะผมไม่เป็นกระจุกคุณแม่คะตอนนี้โอ้ยเบาใจน้อย
น้อยมาก
ฝากไปด้วยสำหรับเซน hair tonic และก็เซนแชมพูค่ะวันนี้ขอบคุณหนูเล็กมากค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณหนูเล็กมากเลยลูก
คำคมจากการคำคมของเราก็มีวันนี้บอกว่าจงมีความสุขกับการทำงานเพราะนอนอยู่บ้านทุกนานแน่นอนค่ะ
ใช่
ทำงานมีความสุขกว่าเนาะอยู่บ้านเฉยๆมีความทุกข์ใช่ไหม
ทำงานมีความสุขนะคะวันนี้พวกเราทำงานเสร็จแล้วก็คงจะต้องลากลับบ้านก่อนเวลาหมดแล้วค่ะไว้เจอกันใหม่จันทร์ถึงศุกร์เวลา บ่ายโมง 15 นาทีทางช่อง ONE31 ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีนะคะ
เราคือผู้หญิงทำมาหากิน ผู้หญิงทำมาหากินทำมาหากิน
คุณจะได้รู้เรื่องของพวกเราก่อนใคร ถ้ากดติดตามตรงนี้ค่ะ